ในโลกของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องราวของเทคโนโลยีมากมายที่เคยยิ่งใหญ่มากๆ เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของออฟฟิศนับล้านเลยก็ว่าได้ แต่แล้ววันหนึ่งมันก็ค่อยๆ เลือนหายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง วันนี้เราจะมาตามรอยเรื่องราวของเทคโนโลยีที่เป็นเหมือนวิญญาณตนนั้นกันครับ เอาละครับ เรื่องนี้มันเริ่มจากปริศนาข้อหนึ่ง เป็นปริศนาที่ซ่อนตัวอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเน็ตเวิร์กเลยนะครับ มันเคยเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของการสื่อสารบน PC ยุคบุกเบิก แต่เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้กลับแทบไม่มีใครจำมันได้แล้ว
งั้นเพื่อที่จะตามหาเจ้าวิญญาณตนนี้เนี่ย เราต้องย้อนเวลากลับไปกันหน่อยครับ กลับไปสู่จุดเริ่มต้นเลย ในยุคที่คอมพิวเตอร์ IBM PC เครื่องแรก ๆกำลังหัดที่จะคุยกันเป็นครั้งแรก
ย้อนกลับไปช่วงปี 1983 นะครับ ตอนนั้นโจทย์มันดูเหมือนจะง่ายมากเลย คือเราจะทำยังไงให้คอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่คนละเครื่องเนี่ย มันเชื่อมต่อแล้วก็คุยกันผ่านเครือข่ายเล็ก ๆ ในพื้นที่เดียวกัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ LAN ได้
แล้วคำตอบชิ้นแรกที่โผล่ขึ้นมาก็คือ NetBIOS ครับ มันคือ API ที่บริษัท Cytek สร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็นเหมือนภาษากลาง ให้โปรแกรมต่างๆ บนคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ยใช้คุยกันรู้เรื่อง
แต่ปัญหาก็คือ NetBIOS มันเป็นได้แค่ภาษาครับ คือมันรู้วิธีที่จะพูด แต่ตัวมันเองเนี่ยไม่รู้วิธีที่จะเดินทางหรือขนส่งข้อมูลที่พูดออกไปได้เลย และตรงนี้แหละครับ คือจุดกำเนิดของพระเอกในเรื่องของเรา NetBEUI มันคือโปรโตคอลที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเลย ให้เป็นเหมือนยานพาหนะขนาดเล็ก แต่เร็วและแรงมากๆสำหรับขนส่งบทสนทนาของ NetBIOS โดยเฉพาะ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองนึกตามแบบนี้ NetBIOS ก็คือภาษาที่เราใช้คุยกัน ส่วน NetBEUI เนี่ยก็คือพี่รถบรรทุกที่ทำหน้าที่เอาข้อความที่เราคุยกันเนี่ยไปส่งให้ถึงที่หมายนั่นเองครับ เป็นคู่หูกัน พอมีคู่หูที่ลงตัวสมบูรณ์แบบขนาดนี้แล้ว ก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไม NetBEUI ถึงได้ก้าวขึ้นมาครองบัลลังก์เป็นราชาแห่งโลกของแลนได้อย่างรวดเร็ว ตลอดช่วงปลายยุค 80 ต่อเนื่องมาถึงยุค 90 อาณาจักรของ NetBEUI เนี่ยขยายใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดนะ ตอนที่มันถูกผนวกเข้าไปเป็นโปรโตคอลมาตรฐาน ในระบบปฏิบัติการที่ฮิตที่สุดในยุคนั้นอย่าง Windows แล้วทำไมมันถึงได้รับความนิยมถล่มทลายขนาดนั้น คำตอบง่ายมากเลยครับ เพราะสำหรับเครือข่ายเล็ก ๆ ในยุคนั้นน่ะ มันคือเครื่องมือที่ดีที่สุดแล้ว คือมันทั้งเร็ว ทั้งแรง แถมยังติดตั้งง่ายสุดๆ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้วุ่นวายเลย ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศเล็ก ๆ ที่มีคอมพิวเตอร์สัก 10 ถึง 20 เครื่อง หรือแม้แต่วงแลนพาร์ตี้ของเหล่าเกมเมอร์ในตำนานยุคแรก ๆ เบื้องหลังความสนุกและความสำเร็จทั้งหมดนั้นก็คือ NetBEUI นี่แหละครับ แต่แล้วในขณะที่ราชากำลังครองบัลลังก์อย่างสงบสุข โลกภายนอกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนไปตลอดกาลและกำลังจะมีความท้าทายครั้งใหญ่ ที่ราชาแห่งแลนไม่เคยคาดคิดมาก่อนมาถึง การมาถึงของอินเทอร์เน็ตเปรียบเหมือนคลื่นยักษ์เลยครับ มันซัดเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างไปหมด และที่สำคัญคือมันได้เผยให้เห็นจุดอ่อนร้ายแรงเพียงหนึ่งเดียว ที่ซ่อนอยู่ใต้บัลลังก์ของ NetBEUI มาตลอด จุดตายของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ โปรโตคอลนี้เป็นแบบที่เรียกว่า non-routable แปลง่ายๆก็คือมันไม่รู้จักเส้นทาง ไม่สามารถส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายอื่นได้ พูดให้เห็นภาพก็คือ มันทำได้แค่ตะโกนคุยกันในห้องเดียวกันเท่านั้น แต่ถ้าจะให้ส่งจดหมายข้ามเมืองหรือข้ามประเทศแบบที่ TCP/IP ทำได้ NetBEUI ทำไม่เป็นครับ ใช่เลยครับ มันถูกออกแบบมาให้เก่งกาจมากๆสำหรับการสื่อสารในวงแคบๆ ในออฟฟิศเดียวกันเท่านั้น แต่พอต้องออกไปเผชิญโลกกว้างที่มีเครือข่ายเป็นล้านๆ เชื่อมต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ต มันไปไม่เป็นเลยครับ หลงทางทันที และเมื่อคนทั้งโลกหันไปใช้ TCP/IP เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อาณาจักรของ NetBEUI ก็ค่อยๆ พังทลายลง จนสุดท้ายก็กลายเป็นราชาที่ไม่มีอาณาจักรให้อยู่อีกต่อไป การล่มสลายเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ ครับ จนทุกวันนี้ NetBEUI ก็เป็นเหมือนวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่ถูกจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์เท่านั้นเอง เส้นทางของมันน่าสนใจมากนะครับ จากการเป็นโปรโตคอลมาตรฐานที่ทุกคนต้องใช้ ถูกลดระดับลงมาเป็นแค่ตัวเลือกเสริมที่ต้องไปหามาติดตั้งเอง และสุดท้ายก็คือถูกลบหายไปอย่างถาวร มันแสดงให้เห็นเลยว่าโลกเทคโนโลยีมันหมุนเร็วแค่ไหน เรื่องราวของ NetBEUI นี่เป็นเครื่องย้ำเตือนชั้นดีเลยนะครับว่าต่อให้เทคโนโลยีไหนจะเคยยิ่งใหญ่และสำคัญแค่ไหนในยุคของมัน แต่เมื่อบริบทของโลกเปลี่ยนไป ทุกอย่างก็กลายเป็นเพียงหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ได้เหมือนกัน และนั่นก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า แล้วเทคโนโลยีสำคัญสำคัญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ล่ะ มีตัวไหนกันที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน และถูกกำหนดชะตาให้กลายเป็นวิญญาณตนต่อไปในอนาคต